โครงการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วม ของชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ บ้านเสาธงชัย หมู่ที่ 1 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเสาธงชัยเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ เดิมชื่อบ้านโนนเสาธง สมัยก่อน บริเวณที่ตั้งของหมู่บ้าน หรือโนนขยอมแห่งนี้ เป็นที่พักแรมชั่วคราวของชุดตำรวจตระเวนชายแดน ระหว่างออกลาดตระเวนพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนกลับไปยังค่ายที่ตั้งอยู่บ้านพุมสลอนและบ้านด่านใน ซึ่งการเดินทางสัญจรไปมายังยากลำบาก มีการนำเอาเสาธงชาติมาปักไว้เป็นสัญลักษณ์ พร้อมทั้งพูนดินทำเนิน สลักเป็นตัวอักษรว่าโนนเสาธง ปัจจุบันบ้านเสาธงชัยอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาพระวิหาร และพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน ใกล้แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำหลัก ลุ่มน้ำมูล ลุ่มน้ำสาขา ลุ่มน้ำลำโดมใหญ่ และลุ่มน้ำย่อย ลุ่มน้ำห้วยด่าน มีแหล่งน้ำที่สำคัญคือห้วยหินลาด ห้วยสะโตง และอ่างเก็บน้ำหนองว่า จำนวนประชากร 322 ครัวเรือน 1,168 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยอีสาน ใช้ภาษาไทยอีสาน และภาษาไทยเป็นหลัก นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพทำไร่ทำนาเป็นหลัก
ทอดมาตั้งแต่ก่อน อนุรักษ์ไว้ของเก่าประเพณีแต่พ่อแต่แม่แต่โบราณมานะ
บ้านเสาธงชัย มีป่าหนองทำเล ป่าสาธารณประโยชน์ใกล้กับหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านสงวนและรักษาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน จากสภาพพื้นที่บริเวณป่าหนองทำเลแห่งนี้มีลักษณะเป็นดินทรายขาวทำให้ราษฎรบ้านเสาธงชัยและพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาขุดหาเอาทรายไปใช้ในการก่อสร้างประกอบกับ การขยายตัวของชุมชน การส่งเสริมให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินไม่เต็มที่ มีการแผ้วถางขยายพื้นที่ทำกิน ลุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าสาธารณะ ปริมาณผลผลิตจากป่าเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการ มีการเข้าไปใช้ประโยชน์จากชุมชนอื่นที่ไม่ได้ร่วมดูแลรักษาป่า ขาดการบริหารจัดการที่ดี ชุมชนจึงเริ่มที่คิดจะดูแลผืนป่าของหมู่บ้านแห่งนี้ และได้จัดทำโครงการเสนอต่อหน่วยจัดการต้นน้ำห้วยโตงห้วยด่าน เพื่อขอรับเงินทุนสนับสนุนจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2556 โดยมีสำนักสงฆ์ภูสามสวรรค์ตามโครงการพุทธอุทยานเป็นต้นแบบแนวคิด
ญาติโยมมาทำบุญทำกุศลด้วยก็มาทำไร่ไรนาแถวนี้นะว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมก็เลยมาช่วย พาญาติโยมมาทำ มาปลูกป่าเพราะว่ามันจะเป็นป่าหญ้าคาด้วยครับป่าต้นยูคาละ20,000ต้น แล้วก็ว่า มันก็เป็นอันนี้เราก็เลยมาปรับปรุงทัศนียภาพให้มันดีเพราะว่าเนี่ยก็มันเป็นที่ของป่าไม้ของประเทศไทยนะที่เรียกว่างั้นเพราะว่าพระนี่ก็อาศัยสถานที่ ก็เลยไหนๆก็เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
กิจกรรมดำเนินการ เมื่อได้รับงบประมาณสนับสนุนตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ บ้านเสาธงชัยในปีพุทธศักราช 2556 เป็นการวางกรอบการดำเนินงาน โดยกำหนดกฎกติกาและขอบเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของชุมชน แยกเป็นพื้นที่แปลงปลูกป่าบริเวณป่าหนองทำเล 198 ไร่ และพื้นที่ป่าที่ชุมชนร่วมกันดูแลรักษาบริเวณสำนักสงฆ์ภูสามสวรรค์อีก 1,500 ไร่ รวมเนื้อที่ 1,698 ไร่ พร้อมติดป้ายเพื่อแสดงแนวเขตป่าและที่ทำกินกระจายรอบพื้นที่ ทำการปลูกไม้ป่าและพืชสมุนไพรกินได้ เพื่อฟื้นฟูบริเวณป่าหนองทำเลเนื้อที่ 80 ไร่ พร้อมทั้งดายวัชพืช พรวนดินใส่ปุ๋ย เพื่อบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ที่ปลูก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2557 ได้รับงบประมาณสนับสนุนต่อเนื่อง จากโครงการสสอ.เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนบ้านเสาธงชัย โดยดำเนินการปลูกต้นไม้เพื่อซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษาแปลงปลูกป่าของชุมชนเดิม เมื่อปีพุทธศักราช 2556 เนื้อที่ 80 ไร่ พร้อมทั้งยังช่วยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตา แจ้งเหตุด้านทรัพยากรป่าไม้และไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ และจัดหาอุปกรณ์ดับไฟป่า เพื่อใช้ภายในชุมชนเองจำนวน 1 ชุด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 ชุมชนบ้านเสาธงชัยได้เสนอขอรับงบประมาณสนับสนุนตามโครงการสสอ.อีกครั้ง เพื่อเป็นการเน้นย้ำเจตนารมณ์ที่จะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้ของชุมชนให้คงอยู่ด้วยการ ปลูกไม้ป่าและพืชสมุนไพรกินได้เสริมและเพิ่มพื้นที่แปลงปลูกป่าของโครงการอีกจำนวน 10 ไร่ รวมพื้นที่แปลงปลูกป่าของโครงการทั้งสิ้น 90 ไร่ โดยยังคงบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ในแปลงปลูกป่าเช่นเดิม นอกจากนี้ได้สร้างเรือนเพาะชำชั่วคราวของหมู่บ้าน เพื่อเพาะกล้าไม้ป่าท้องถิ่นและพืชผักสมุนไพรกินได้ที่สมาชิกในชุมชนช่วยกันเก็บหาเมล็ดไม้เอง
นี่ก็เป็นกล้าไม้ซึ่งเป็นผลผลิตจากที่เราเอามาจากเรือนเพาะชำซึ่งกลุ่มเราเป็นคนเพาะเอง นะครับนี่เป็นไม้แดง รุ่นแรกนี่อายุประมาณ3 ปีกว่าๆจะเข้า4 ปีนะครับต่อไปก็เป็นไม้ยางนา ซึ่ง ผู้ที่เอามาปลูกเนี่ยคิดว่า ถึงแม้ว่าจะกินไม่ได้แต่มันจะให้ร่มเงาให้อากาศ ให้ ดินมีความอุดมสมบูรณ์ครับก็เลยเอามาปลูกที่บ้านครับเป็นแนวร่ม
การดำเนินการตามโครงการสสอ.บ้านเสาธงชัยทุกกิจกรรม ล้วนได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่เป็นอย่างดียิ่งเทียบได้กับการบูรณาการความร่วมมือแบบบวร.โครงการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์บ้านเสาธงชัยได้เปิดโอกาสให้ชุมชนได้ร่วมคิดร่วมทำ และร่วมแก้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนก่อให้เกิดความเข้มแข็ง รักและหวงแหนป่าที่ชุมชนช่วยกันดูแลรักษา สภาพป่าเริ่มฟื้นกลับมาสมบูรณ์จากเดิมที่เคยเป็นดินทรายก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนสภาพเป็นดินร่วนปนทรายอุ้มน้ำได้มากขึ้น ผลผลิตจากป่าก็เริ่มกลับคืนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงความเชื่อที่ว่า ถ้ากันเขตป่าได้ กันไฟไม่ให้เกิดได้ ป่าก็จะฟื้นคืนกลับมาได้เองตามธรรมชาติ การประชาสัมพันธ์ความรู้เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชน การส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ก่อให้เกิดความหวงแหน รักในถิ่นฐานบ้านเกิดและเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่เพิ่มมากขึ้น
นี่ก็คือความภาคภูมิใจของคณะกรรมการและไทบ้านเสาธงชัยนะครับ ที่มีผืนป่า เป็นป่าปลูกซึ่งปลูกด้วยมือของตัวเอง เหนือสิ่งอื่นใดมาก เพราะว่าป่าเนี่ยมันอยู่บ้านผมแล้ว อาจจะซอยกันรักษาต่อไป ป่าพื้นนี้ใหญ่เป็นที่ซับน้ำของหมู่บ้าน เป็นที่ ให้นกหนูให้อาหาร เป็นแหล่งอาหารของชุมชนครับ
กลายเป็นร่มเงา รุ่มร้อน กลายเป็นบรรเทา ให้โลกใบนี้ยังยืนยง